วุ้นวิ่งสวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราอบควันเทียนกันไปนะคะ 8 ชั่วโมง ตอนนี้ขนมเราก็หอมแล้วนะคะ ต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องแพ็คขายอย่างไรนะคะ อย่างในคลิปนะคะ เราจะใช้กระปุกที่เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้ไม่ขุ่นมาก แล้วก็สามารถมองเห็นขนมของเราได้ เข้าไมโครเวฟได้นะคะ เบอร์ก็จะโชว์อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อมาเราก็รองพื้นขนมของเราซับน้ำมันในระหว่างที่อยู่ในกระปุกนะคะ ด้วยกระดาษแบบนี้นะคะ เปิดฝาออกมาหอมฉุยเลยค่ะ เราแพ็คอยู่ที่กระปุกละ 12-13 ดอกนะคะ แต่หากว่าดอกเล็กไปเนี่ย เราก็แพ็คได้ถึง 14 ดอกเลยนะคะ จากที่ทำมานะคะ ยิ่งดอกใหญ่นะ เรายิ่งได้จำนวนกระปุกน้อยกว่านะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆปั้นดอกเล็กไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้จำนวนกระปุกที่เยอะขึ้น จำนวนการขายเราจะได้เพิ่มขึ้นนะคะ ระหว่างที่แพ็คนะคะ ก็พยายามอย่าให้ขนมของเราเนี่ยโดนละอองน้ำหรือความเปียกชื้นต่างๆนะคะ มือก็ควรจะใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะหลังจากนี้แล้วขนมของเราจะไม่ผ่านความร้อนใดๆแล้วนะคะ เราจะแพ็คแล้วเราจะขายแล้วนะคะ หากระหว่างที่แพ็คเกิดมีละอองน้ำหรือความชื้นเข้ามา ก็จะทำให้ขนมเรานั้นอายุสั้นกว่าเดิมนะคะ ในคลิปนะคะ เราแบ่งอบควันเทียนเป็น 2 หม้อ เพราะอะไร เพราะว่าเคยอบหม้อเดียวแล้ว ควันเทียนลงไปถึงขนมชั้นล่าง ลงไปไม่ถึง ทำให้ขนมชั้นล่างเราไม่มีกลิ่นควันเทียนนะคะ เราถึงแบ่งขนมออกเป็น 2 หม้อ แล้วก็อบ 2 ครั้งพร้อมๆกันนะคะ ควันเทียนก็จะทั่วถึงขนมของเรานะคะ เวลาเราใส่ดอกกลีบลำดวนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ น้องจะแข็งแรง โครงสร้างแข็งแรงมาก เพราะว่าเราปล่อยให้เขาเย็นก่อนแล้วเราค่อยหยิบเขานะคะ ทุกดอกก็จะไม่เกิดความเสียหาย ก็จะอยู่ที่กระปุกละ 12-13 ดอกนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทแบบนี้ค่ะ ต่อมาพอเราปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซีลกันนะคะ พลาสติกแบบนี้เขาเรียกแคปซีลนะคะ เพื่อนๆลองไป search และหาซื้อได้นะคะ อาจจะมีเพจสำหรับขายแคปซีลพวกนี้นะคะ เรื่องรายละเอียดไซส์ขนาด ก็ให้เพื่อนๆคุยกับเจ้าของร้านเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะสอบถามว่าปากกระปุกกี่เซนอะไรแบบนี้นะคะ ก็สั่งมา สวมแคปซีลลงไปนะคะ ให้อยู่ระหว่างตรงกลางฝากระปุกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเป่าลมแล้วเนี่ย เขาจะห่อขนมเราได้มิดฝานะคะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าปืนลมร้อนค่ะ เราก็หาซื้อได้นะคะ แต่เคยใช้ไดร์เป่าผมแล้วก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ก็บ้านไหนมีไดร์เป่าผมแล้วก็ไม่ต้องซื้อเปลืองแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถใช้ได้เช่นกัน เสร็จแล้วเราก็เป่าลมร้อนค่ะ พอเป่าลมร้อนปุ๊บ ซีลของเราก็จะแนบกับฝากระปุกแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถกันลมได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วเหนียวด้วย แกะไม่ออกเห็นไหมคะ แกะยากอยู่นะคะ แบบนี้ใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ เป่าแล้วหด หดแล้วเนี่ยก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือเราก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยพร้อมขายแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะทำสติกเกอร์ อย่าลืมติดวันหมดอายุให้แก่ลูกค้าด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ฝากกดติดตามวุ้นวิ้งด้วยนะคะ VLovesweeties Channel นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน วุ้นวิ้งบ๊ายบายค่ะ